สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า หนึ่งจุดเก้า นะครับรีวิวล้อแม็กให้ดู นะครับผมแม็กตัวนี้ก็เพิ่งไปเปลี่ยนมา กับสเปคการโหลดยาง ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ แม็กตัวนี้เป็น ก้านยกนะครับผมหกรูอ่ากว้าง เก้าจุดห้า สี่ล้อเลย ส่วนยางนี่ก็ข้างหน้าเป็น สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ แล้วก็ ข้างหลัง สามหนึ่งห้าทับสามห้า นะครับผม ก็สเปคโหลดก็ อืมข้างหน้าสองนิ้วนะครับผมข้างหลังอันนี้ก็น่าจะ มีห้านิ้วได้นะครับ จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ข้างหลังอ่ะ จะมีกล่องโหลดสามนิ้วแล้วก็ดัดแหนบสองนิ้ว แล้วก็แผ่นรอง กันเพลายันอีกครึ่งหนึ่ง นะครับล้อก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับทรงจะดูข้างๆ ก็ลดนิดหน่อยนะครับอะแดปเตอร์ ไม่ใช้ อะแดปเตอร์ไม่ได้ใช้เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆ นี่ครับข้างหน้านี้ก็ยางจะเสมอแม็กนะฮะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน นี่ข้างหลังนะครับจะอมๆหน่อยนะครับเนี่ย เห็นไหม ข้างหลังนี่ถือว่าสวยเลยครับ งามเลยสำหรับคนที่ ชอบ ยางอมแม็กนะฮะ นะครับ สวย แต่รับรองว่าจ่าชอบแน่นอน ครับมาดูข้างๆกัน ประมาณนี้ทรง ก็ประมาณนี้ โอเคครับคร่าวๆมีแค่นี้มีอะไรอัปเกรดเพิ่มเติมผมจะมา เล่าให้ฟังนะครับผมเผื่อเป็นแนวทางสำหรับ ใครหลายคนนะครับผม ขอบคุณครับ